สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นปีที่ราศีธนูนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามกราคมนี้นะคะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ ตัวตนได้เป็น King of Pentacles นะคะ ร่ำรวยดูดีเชียวนะคะ ราศีธนูบางคนอาจจะมีเงินก้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ เงิน หรือบางคนเนี่ยเครดิตดีนะคะ สามารถที่จะกู้ยืมแบงก์อะไรได้ หรือบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นไปได้นะคะ นะ มีเงินถุงเงินถังประมาณหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาราศีธนูเองอาจจะมีการไปเริ่มต้นหรือไปลองทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือปลดปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ The Fool นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการสังสรรค์พบปะผู้คนนะ กินเลี้ยงนะคะ พบเพื่อนฝูงได้ด้วยนะ หรือมีเรื่องราวความสำเร็จความน่ายินดีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ตอนนี้คุณได้เป็น King of Pentacles เนี่ยอาจจะมีเงินถุงเงินถังอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่เผชิญหน้าเดือนนี้ได้เป็นแปดถ้วยนะคะ บางคนทำงานดึกนะคะ กลับบ้านดึกนะคะ ช่วงนี้แล้วก็พระอาทิตย์ตกเร็วเนาะนะคะ พระอาทิตย์กลับบ้านเร็วเหมือนกันนะ ทำให้คุณออกจากออฟฟิศหรือออกจากที่ทำงานเนี่ย มันจะเป็นแบบสภาพของความมืดนะคะ นะ หรือบางทีอาจจะเป็นความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ด้วยสภาพอากาศนะคะ นะ แต่ว่าตัวแปดถ้วยที่เกิดขึ้นมัน บางคนเนี่ยอาจจะ มีความรู้สึกท้อใจนะคะ หรือมีความรู้สึกของการเสียความรู้สึก อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่เราเจอนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ได้นะคะ เสียความรู้สึกจากการกระทำของใครบางคน เออ คุณ คุณตั้งใจ คุณตั้งใจทุกอย่างทำทุกอย่างมาดีแล้ว แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ เกิดบรรยากาศอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนเองอาจจะคิดถึงคนไกลนะคะ คนที่อยู่ห่างไกล คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศนะคะ เกิดบรรยากาศแนวๆนั้นเกิดขึ้น แล้วทีนี้ เราเองนะคะ ก็ มีคนติดต่อพูดคุย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคนมาชักชักชวนคุณไปทำงานที่อื่นก็ได้นะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนเก่งมีฝีไม้ลายมือที่ดีนะคะ นะ แล้วเขาอาจจะมาติดต่อคุณ หรือบางทีอาจจะมาจ้างคุณให้ทำงานอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับอะไรนะ สถาปนิกหรือเปล่า ตกแต่งงานช่างงานอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ก็ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะ มีลูกค้ามาจีบคุณเยอะไงนะคะ <laughs> ธุรกิจเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือบางคนเองอาจจะทำงานด้านอื่นก็ได้ ค้าขายก็ได้ เพียงแต่ว่าทำให้ งานของเราเนี่ยเป็นที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อคนทั่วไปเนี่ย คุณจะได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็นำพามาซึ่งเงินทอง บางคนก็คืออยู่ในโหมดของกลุ่มของคนธุรกิจทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ หรือบางคนเองถ้าเป็น น้องๆหนูๆที่เรียนอยู่ช่วงจังหวะนี้ เราอาจจะเข้าสังคม เยอะหรือบางทีในหน้าฟีด Facebook ในหน้าของ ไอ จี อะไรของเราเนี่ยอาจจะเป็นที่โดดเด่นหรือดึงดูดให้ใครเข้ามาสนใจเราก็ได้นะพูดคุยนะคะ ในโหมดเหล่านี้เองมันมันอาจจะยังมีแอบแฝงเรื่องผลประโยชน์ที่มีต่อกันนะคะก็จะเป็นเรื่องถ้าถ้ามองไปแล้วก็กลุ่มธุรกิจ กลุ่มการที่คบค้าสมาคมกันเพื่อหาเงินหาทองหรือทำธุรกิจกันเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์เป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ อ่ะและทีนี้นะคะสถานการณ์ที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยได้เป็น The Empress นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนาะนะคะบางคนอาจจะมีนารีอุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับทางสายการงานก็ได้นะคะอาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อพวกคุณหรือเขาอาจจะมีความเอ็นดูพวกคุณมากเป็นพิเศษนะคะ The Empress บางคนเองสำหรับผู้ชายนะคะอาจจะเจอผู้หญิงที่ดีๆนะคะที่เข้ามานะคะ คุณอาจจะชอบเขานะคะแล้วเขาก็อาจจะชอบคุณได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นในหมวดของการให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะหรือในภาคของธุรกิจเองนะคะก็อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่ๆนะคะที่เป็นแบบผู้หญิงหรือยังได้รับการอุดหนุนจากพวกเขาอย่างดีนะคะในในราศีธนูเนาะหรือบางคนเองอาจจะได้กลับไปบ้านหรือเปล่ากลับไปต่างจังหวัดไปพบคุณพ่อคุณแม่นะไปเจอคุณแม่นะคะดูเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดีราศีธนูบางคนนะคะก็มีแนวโน้มที่อาหารนะจะเยอะแยะในตู้เย็นคุณเลยนะคะอืมมันมีความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะบางคนอาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะอืม หรือบางคนเนี่ยถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะคะที่เป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็ภรรยาก็อาจจะดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นดูแลอาหารการกินมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วทีนี้ในใจของชาวราศีธนูนะคะได้เป็น The Emperor นะคะคุณคิดถึงใครอยู่บางคนอาจจะ มี มีแฟนที่อายุมากกว่าหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะหรือบางทีเราอาจจะคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะที่อยู่ในใจของเรานะคะหรือว่าในใจของเราเนี่ย คิดว่าเราแบบยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่า นะก็เป็นไปได้นะคะแล้วตรงนี้เป็นหกถ้วยนะคะสำหรับบางคนอาจจะคิดถึงคนเก่าๆก็ได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะที่คุณคิดถึงความรักต่างวัยความรักต่างชาติหรือบางทีอาจจะเป็นเจ้านายเก่าของพวกคุณก็ได้นะคะก็มีแนวโน้มนะคะหกถ้วยเนี่ยอาจจะมีการติดต่อกลับเข้ามาการพูดคุยกันได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งบางทีอาจจะหมายถึงที่บ้านเก่า เราก็ได้นะที่บ้านจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนของเราน่ะเราอาจจะได้พบเจอคนเก่าๆของเราเพื่อนเก่าสังคมเก่าๆหรือว่าถิ่นฐานที่เดิมที่เรารู้สึกอยู่แล้วมันปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นนะบรรยากาศเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันจะหวนกลับคืนเข้ามาหาพวกคุณนะคะและทีนี้จุดอ่อนได้เป็นอะไรได้เป็นอัศวินคทา บางคน คิดถึงใครบางคนอยู่ก็เป็นไปได้นะคนที่เขาจากไปแล้วนะคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะคนที่เขาแบบว่าเคยมาพูดคุยกับเราเคยมาหยอดกับเรานะคะเอาเรื่องงานมาบังหน้าเอาเรื่องการเรียนมาบังหน้านะคะแล้วสักพักก็หายไปเลยนะคะแล้วพวกคุณก็คิดถึงเขาอยู่นะคะซึ่งก็อาจจะสิงอยู่ในใจของพวกคุณนะคะหรือบางคนเองนะคะอาจจะติดอยู่ในพลังงานของการที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศอยากจะเดินทางไปทำงานอยากจะไปหางานอะไรที่ใหม่ก็ว่ากันไปนะคะนะแต่ก็อาจจะยังไปไม่ได้นะคะแต่อาจคือมันอยู่ในมวลพลังงานของความคิดของเรานะคะแล้วก็ในตำแหน่งนี้เองนะคะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มของเรื่องงานเนี่ย ก็ต้องเหมือนต้องได้วิ่งไปหางานเนาะหรือไปหาเป้าหมายอะไรของพวกคุณนะ หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็ได้นะคะตรงนี้เนาะก็จะนำมาซึ่งเงินทองของให้พวกคุณนะคะซึ่งคุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่เขาเป็นแบ็คสนับสนุนให้พวกคุณอยู่นะคะแต่สำหรับบางคนเองในตำแหน่งนี้ที่เป็นจุดอ่อนบางทีเราอาจจะ ขี้เกียจที่จะ ไปหางานใหม่ๆหรือออกไปเสาะแสวงหาในแหล่งที่มันสร้างรายได้หรือสร้างเงินให้เรานะคะก็เป็นไปได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะติดขัดอยู่เนาะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือการไปเสาะแสวงหานะคะทีนี้ใบสรุปได้เป็นอะไรได้เป็นหก คาถานะคะ คุณก็ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะนะคะแล้วก็บางคนเอง อาจจะ ทำงานที่ไหนมาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่านะคะนะก็อาจจะมีเงินอะไรตกเบิกที่ได้มานะคะหรือเงินปันผลอะไรที่เรารอมานานๆเนี่ยก็อาจจะได้มานะคะแต่มองว่าบางคนบางคนอาจจะเออออกจาก ออกจากที่ทำงานก็เป็นไปได้นะอาจจะได้เงินปลดเกษียณอะไรมาด้วยนะคะหรือเราหรือบางทีอะราศีธนูนะในเดือนนี้เองนะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องหน้าที่การงานหรือทำ ทำยอดได้ถึงเป้านะคะนะหรือได้รางวัลอะไรพิเศษได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเกิดได้ไปทำงานที่ใหม่คุณก็ได้ปรับเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าตัวตนของเรานะคะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะคุณดูดีในสายตาของใครหลายๆคนนะคะได้รับการยกย่องนะคะนะทั้งฐานะการเงินแล้วก็ ในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ แล้วทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เราอาจจะ อืมกับแฟนเองจริงๆก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้เนาะ อย่างลันลานะ สามถ้วยที่เกิดขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าแฟนอาจจะไปไปปาร์ตี้เยอะหรือเปล่า หรือบางทีอะด้วยความที่บางคนอาจจะคบกับคนไกลนะ ต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกลกันเนี่ย อาจจะมีบรรยากาศของความคิดถึงกันอยู่นะคะ แต่ก็รักกันนะ ไม่ใช่ไม่รักนะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราอาจจะด้วยเรื่องสายงานหรืออะไรก็ตามนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีอิทธิพลของคนไกลคนต่างชาติต่างภาษาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคน คนที่แบบเหมือนเหมือนมีอายุมากกว่าก็เป็นไปได้นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รวมไปถึงราศีธนูเองนะคะ อาจจะมีบรรยากาศของคนเก่าๆที่แวะเวียนกลับเข้ามาทักทายพูดคุยกับคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่รายละเอียดกันนะ แต่ราศีธนูนะที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็มีโอกาสนะที่ จะได้เจอ ผู้หญิงนะคะ ที่เขา เข้ามาแล้วเราอาจจะรู้สึกชอบเขามากนะคะ แล้วเขาก็อาจจะชอบเราด้วยนะคะ อันนี้ต้องสังเกต ให้ดีๆนะคะ แล้วแม่หมอขอโทษนะ มีเสียงรบกวนมาแล้วนะคะอ่ะ แต่จะอ่านให้จบนะคะ อ่ะทีนี้ขอถามเรื่อง การงานชาวราศีธนูนะคะ เดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงาน สามเหรียญนะคะ สี่คทานะคะ อุ้ย The World นะคะ การงานมีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ นะ หลายๆเรื่องมีความมั่นคงอยู่ แล้วก็ตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนที่เก่งนะคะ อืม ความสามารถดี ก็ดึงดูดให้ งานเกิดขึ้นได้ด้วยด้วยดีนะคะ บางคนอาจจะโดนจีบให้ไปทำงานที่อื่นนะคะ แล้วก็การงานเองยังเรายังโดดเด่นในสายตาของคนทั่วไปประสบความสำเร็จได้ด้วยดีด้วยเนาะนะ การงานไม่ค่อยน่ากังวลสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการเงินธนูนะคะ เดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไร เก้าคทานะคะ King of Swords The Hermit นะคะ การเงินแล้วก็ห้าคทานะ การเงินนะคะ การเงินเองเราอาจจะเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่างไปเนาะนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะคะ แล้วก็บางคนเองอาจจะออกจากงานมาด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะ มันก็ยังมี เอ่อ เหมือนปลดคนออกอยู่นะคะเนาะ แล้วก็การเงินเองยังอยู่ในโหมดของการต้องฝ่าฟันนะ ในสิ่งที่เราลงทุนหรือทำเนี่ยนะคะ อยู่ในโหมดของการแก้ไขปัญหาหรือการหาเงินนะคะ ซึ่งเรายังหาได้นะ แล้วก็ The Hermit การเงินอาจจะดูเงียบๆนิ่งๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ต้องแบบเหมือนใช้จ่ายตามสภาพเศรษฐกิจนะ ใช้จ่ายแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายนะนะคะ แล้วก็ห้าคทาเนี่ยค่าใช้จ่ายยังมีเยอะอยู่นะคะ แล้วก็การเงินเองยังยังมีมันยังมีปัญหาอยู่นะ ยังติดขัดอยู่นะคะ บางทีเราอาจจะแพลนเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะ หรือบางทีเราอาจจะอยากจะซื้อของที่มันมีราคาแพงมากจนเกินไปนะคะ อันนี้ต้องทบทวนนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ความรักราศีธนูคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคนคุยแล้วนะคะ เดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Tower นะคะ The Magician นะคะ เจ็ดคทานะคะ The Sun นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกันเนาะระหว่างเรากับเขานะคะ เรื่องราวพลิกผันเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหันแบบควบคุมไม่ได้นะคะ เรากับเขา เขาเองก็ยังเขา ตัวเขาเองอาจจะมีงานที่จะต้องทำนะคะ หรือเขาอาจจะพบปะพูดคุยผู้คนเยอะแยะนะคะ เราก็เจ็ดคทาแต่ละคนต่างคนต่างอาจจะมี อุปสรรคเนาะ เรื่องการงานหรือตารางเวลาอะไรที่มัน ค่อนข้างจะต้องอยู่ในโหมดใช้ความพยายามอย่างเยอะนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะจัดตารางงานกันไม่ได้เวลาทั้งสองฝ่ายไม่ลงล็อกลงรอยอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็ต้องพยายามกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดอะซันนะคะนะถ้าทะเลาะกันก็มีแนวโน้มที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วก็บางคนที่รอน้องอยู่อาจจะมีข่าวดีก็เป็นไปได้นะคะ ได้เป็นเดอะซัน ทีนี้ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับธนูคนมีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ เดือนมกราคม Romantic Feeling นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกที่จะเกิดขึ้นนะคะ นะ การเฉลิมฉลองการเข้าไป take care เอาใจใส่กันนะคะนะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นมวลพลังที่ดีๆ หรือเป็นการที่สามารถที่จะกอบกู้สถานการณ์ เข้ามาได้แค่อย่ามัวไปสนใจเรื่องงานหรือปล่อยปละละเลยกันนะคะ ขอให้ หันมาเอาใจใส่กันนิดหนึ่งเนาะนะคะ ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูคนที่โสดนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนมกราคม ธนูคนโสดนะสี่ถ้วย ควีนเหรียญนะคะ อืม The Tower นะคะ คนโสดนะคะ คนโสดเหมือน เราจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากกว่าเนาะ จะโฟกัสการทำมาหากินเรื่องเงินมากกว่า แล้วก็ บางคนที่เข้ามาเราอาจจะรู้สึกว่ามามาเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า หรือบางทีคนที่เข้ามาจีบเราเราไม่ชอบนะคะ เราชอบคนอื่นนะคะ นะมันผิดฝาผิดตัวอะไรบางอย่าง แล้วก็บางคนเองเราอาจจะ จับโป๊ะอะไรบางอย่างได้นะคะ ดังนั้นอาจจะยังไม่ได้สนใจอะไรมากนะ เราอาจจะโฟกัส คนที่ คือเราอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะไปคืออาจจะค้นหาหรือ คนที่สามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันเรา เลี้ยงดูกันได้นะสิบเหรียญนะคะ แต่แม่หมอมองว่าบางทีคนที่เข้ามาในในเดือนนี้นะสำหรับคนโสดนะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เราอาจจะไปจับโป๊ะเขาได้นะคะนะสำหรับคนที่เราเหมือนชอบนะคะนะ อ่ะทีนี้นะคะ ในโหมดของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาดูนิดหนึ่งว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ ความรักเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สองเหรียญนะคะ อืม เนี่ยหนึ่งคทานะคะ อืม ห้าคทานะคะ ไม่ลงตัวไม่ลงรอยอะไรกันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนเขาเอาจิตเอาใจไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องงานของเขามากกว่า หรือเขาแบบเอาความสนใจเขาไปสนใจอย่างอื่นมากกว่านะคะทำให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังยุ่งยากอยู่ มันยังอยู่ในโหมดยากอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะ ซึ่งตัวคุณเองจริงๆ คุณก็อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย หรือบางทีมันหมายถึงความไม่แน่ใจของเราด้วยนะคะ ความลังเลหรือความไม่แน่ใจในตัวเขา แต่คุณพยายามที่จะประคับประคองไว้นะคะนะ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะหายไปไหนก็ไม่รู้นานอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณก็รอรอเขาอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าคุณ คุณกับคนคนนั้นน่ะคือมีวิบากกรรมซึ่งกันและกัน คือคุณอยากจะตัดใจจากเขาว่าคุณก็ตัดใจไม่ได้นะคะ มาทีนี้ขอคำแนะนำนะ ความรักให้กับคนโสดธนูนะคะ แม่หมอขอโทษนะเสียงรบกวนนะคะนะ True Love นะคะ รักแท้ This is the romance นะคะ of a lifetime นะคะอืม อืม คนโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่แท้จริงนะในในเดือนในเดือนนี้ นะคะ หรือบางทีเขาหมายถึงว่า ไม่ให้สิ้นหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แท้จริงก็เป็นไปได้นะคะ คือถ้าถ้าเจอแล้วยังไม่ใช่นี่ก็อย่ากังวล ใจไปเลยนะคะนะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่แท้จริงนะ คำแนะนำนะ อ่ะทีนี้คำแนะนำนะคะให้กับราศีธนูนะคะ ทั้งหมดนะคะ exchanging gift นะคะ อาจจะหมายถึงการให้ของขวัญซึ่งกันและกันก็ได้นี่เปิดเปิดหลายราศีได้ใบนี้เยอะมากนะคะ มันเป็นเทศกาลของการมอบของขวัญใช่ไหม แล้วก็การมอบความรู้สึกที่ดีๆ ความปรารถนาดี ให้ต่อกันนะคะอืม ก็ ในตรงนี้คือถ้าเราชอบใครเราก็ส่งมอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กับเขานะคะ แต่ บางทีในสถานการณ์เหล่านี้นะคะ นะคนคนนั้นก็ต้องส่งมอบสิ่งที่สิ่งที่ดีๆให้กับเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้แต่ความไม่สบายใจหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนรับอย่างเดียวโดยที่เขาไม่เคยให้อะไรตอบแทนกลับมาเลย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งของนะคะ มันอาจจะเป็น ความมีน้ำใจก็ได้นะ หรือการทักทายตอบกลับนะคะ ไม่ใช่ให้เราส่งเมสเสจหาเขาอย่างเดียวนะคะนะเขาก็ต้องมีการทักทายหรือก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคือถ้าคนมันชอบกันน่ะ คนมีใจให้กันน่ะเขาก็ต้องแบบมันก็ต้องมี reaction ที่ตอบกลับซึ่งกันและกันเนาะนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมิตรภาพอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินทุกอย่างเนี่ยนะในคนแวดล้อมนะคะนะส่งมอบ สิ่งดีๆให้ต่อกันนะคะ รวมไปถึงของขวัญของกำนัลในช่วงปีใหม่ก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะนะ ตรงนี้ อ่ะต่อมานะคะ points นะคะนะโชคชะตาของพวกคุณเนี่ยเรื่องราวที่ ที่ไม่ดีมันผ่านเข้ามาโอเค เราก็ตั้งรับด้วยสติเนาะเราก็ยืนให้มั่นนะคะ แต่ว่าอย่าท้อใจไปเลยนะคะ เพราะว่าดวงดาวเห็นไหมดวงดาวก็คือโชคชะตาเรื่องราวที่ดีๆนะมันก็มีเข้ามาให้คุณเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณ เตรียมตั้งรับในสิ่งที่ดีๆด้วยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ